สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับครูพี่เบสอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้ว วันนี้นะครับจะเป็นการออกกำลังกายแบบ Body Weight ล้วนๆเลยนะครับมีทั้งหมด 6 ท่า 30 วิพัก 30 วิเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ stretching หรือว่าการยืดเหยียดร่างกายก่อนเลยนะครับโอเคเหมือนเดิมครับหมุนข้อเท้าไปEP ที่แล้วครับ EP ที่ 6 ไม่รู้ว่าสามเณรชอบไหมนะครับที่เพิ่มการออกกำลังกายแบบ Cardio Combat ที่เป็นการออกศิลปะป้องกันตัวผสมผสานกับเสียงเพลงไปนะครับ อีกข้างหนึ่ง โอเคต่อไปครับเตะขาขึ้นมาด้านหลังครับเอามือไว้ที่สะโพกเตะขึ้นมา แบบนี้ข้างๆแบบนี้ โอเคเบาๆครับเบาๆนี้เราเป็น body weight โอเคต่อไปครับเตะขาไปด้านหน้า แกว่งแขนด้วยฮึบ ให้สัมพันธ์กันครับแขนกับขา โอเคครับต่อไปครับบิดลำตัวครับ โอเคครับต่อไปหมุนแขนไปด้านหน้า หมุนกลับหลัง โอเคต่อไปครับกางมือออกด้านข้าง วาดเข้ามาหากันแบบนี้ โอเคต่อไปมือสลับกันขึ้นลงแบบนี้ ไปครับ โอเคต่อไปครับสะบัดมือ โอเค ครับเหยียดมือขวาออกมาเล็กน้อยวันนี้เราจะมีการใช้ในส่วนของ forearm นะครับหรือว่าต้นแขนนะครับเราต้องยืด forearm ด้วยนะครับ โอเคคว่ำมือบ้าง โอเคเปลี่ยนข้างครับหงายมือก่อน โอเคคว่ำมือครับ โอเคต่อไป หมุนคอครับเท้าเอวหมุนคอ โอเคหมุนไปอีกด้านหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าแรกก่อนเลยนะครับท่าแรกนะครับเป็น side lunge นะครับมือประสานที่หน้าอก ก้าวไปด้านข้างแบบนี้ ย่อลงกลับมาที่เดิมก่อน แล้วไปอีกข้างหนึ่งนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวครับมา8 3 2 1ไปครับ ฮึบ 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 มาครับนิดเดียว 5 4 3 2 1โอเค ครับ สักครู่นะครับ โอเคครับพัก30วิแล้ว โอเคมาแกว่งแขนขยับแขนขยับขานะครับ โอเค ต่อไปครับเป็นท่า squat jump จำกันได้ไหม squat jump squat jump มือ squat ลงตรงๆโดดขึ้นแบบนี้โอเคมาเตรียมตัว3 2 1ไป ฮึบ โดดแอนสะโพกไปเยอะๆโดด ฮึบ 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 อึบย่อลงเยอะๆเชิดอกหลังตรงมาเร็วฮึบ5 4 3 2 1โอเค ฮึบ พัก30วิเหมือนเดิมต่อไปครับเราจะ ขออนุญาตใช้เสื่อโยคะนะครับ ต่อไปจะเป็นท่า push up หรือว่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ ให้เซตท่า กางแขนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย กางแขนมากกว่าหัวไหล่ ศอกเวลาลงเหมือนเดิม ศอกเฉียงเข้าไป ใครตั้งขาไม่ไหวแนะนำให้เป็น knee push up นะครับวางขาไว้แบบนี้แล้วลง ผมจะทำตัวอย่างให้เป็น knee push up ให้ดูนะครับโอเคพร้อมแล้วเตรียมตัว3 2 1ไปครับมา ฮึบ ค่อยๆลง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก knee push up นะครับ เป็นการลดแรงนะครับ ให้เราสามารถวิดพื้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ฮึบ ฮึบ 3 2 1 โอเค ต่อไปครับจะเป็นท่า shoulder tap นะครับ ให้เรา ตั้งท่าอยู่ในท่าเตรียมวิดพื้นนะครับ อยู่ท่า ready push up แบบนี้ ฮึบ แล้ว ใช้มือทั้งสองข้างนะครับแตะ ไหล่ของอีกข้างหนึ่งสลับกันซ้ายขวานะครับแบบนี้ ฮึบ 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 แบบนี้นะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเซตท่าเลยเตรียมตัว 3 2 1 ไปกันครับมาฮึบ ว่าง ว่าง ฮึบ พยายามเกร็งหน้าท้องช่วยด้วยนะครับ10 วิมา5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปนะเป็นท่า crunch นะครับ crunch เหมือนเดิมครับท่า crunch นอนหงายชันเข่าขึ้นมา ฮึบแบบนี้ ใช้มือครับลูบจากต้นขาเราไปที่หัวเข่านะครับยกอกขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อยเก็บคางนะครับ มาพอแล้วเตรียมตัว3 2 1ไป ฮึบ ลง ฮึบ ลงครับ พยายามกดหลังให้ติดพื้นไว้ครับหรือว่ากดสะโพกของเราให้ติดพื้นไว้การปวดหลังนะครับ10 วิ5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปนะครับจะเป็น ท่าใหม่นะครับท่าใหม่เป็นท่า side plank นะครับให้สามเณรนะครับนอนตะแคงข้างแบบนี้ เอาแขน ซ้ายหรือขวาของเรานะครับ เท้าอยู่แบบนี้ศอกตั้งฉาก90 องศากับหัวไหล่นะครับขายืดตรงแบบนี้ แล้วยกลำตัวขึ้นมาฮึบเป็นท่า side plank นะครับเล่นกล้ามท้องด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว3 2 1ไปครับมายกลำตัวขึ้นมาค้างไว้30 วิมือเท้าเอว หายใจเข้าลึกๆ เล่นกล้ามท้องด้านข้างสบายๆนะครับ10 วิ 5 4 3 2 1โอเค สลับข้างครับไปอีกข้างหนึ่งด้านนี้ ชึบ มา ตอนนี้เราพักก่อนครับตอนพักพยายาม หายใจเข้าลึกๆนะครับเติมออกซิเจนแกว่งแขนแกว่งขาได้นะครับ มาเตรียมตัวครับอีกด้านหนึ่ง3 2 1ยกตัวขึ้นมาครับ30วิเหมือนเดิม พยายามเก่งหน้าท้องช่วยด้วยนะครับ10วินิดเดียวนิดเดียวเก่งหน้าท้องไว้อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่น5 4 3 2 1โอเค นี่ครับอันนี้คือ ท่าทั้งหมดของ1เซตนะครับต่อไปเราจะเริ่มต้นด้วยเซตที่2กันแล้ว ยังไงเหนื่อยไหมเก่งหน้าท้องไหมพยายามจำชื่อท่าไว้นะครับให้เรารู้ว่าท่าไหนคืออะไรนะครับสามเณรจะได้สามารถเอาไปทำเองได้นะครับในช่วงเวลาที่เราว่างนะครับ โอเคลุกขึ้นมา เตรียมตัว กลับสู่ท่าที่1เป็น side lunge นะครับ มาพร้อมแล้วเตรียมตัวเลย3 2 1ไปครับ side lunge ฮึบช้าๆไม่ต้องรีบก้าวกว้างๆนะครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบมา นิดเดียว10วิ ย่อเยอะๆ5 4 3 2 1โอเค ต่อไปครับท่าอะไรท่าอะไรจำได้ไหม squat jump นั่นเองนะครับมือประสานหน้าอกย่อลงกระโดดขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคระหว่างนี้เราก็เดินสบายๆครับ หายใจเข้าสู่ร่างกายเติมออกซิเจนเหมือนเดิมนะครับ มาอีก10วิ โอเคถ้าพร้อมแล้วเซตท่ารอเลยครับมา3 2 1ไปกันครับมา ย่อลง โดดขึ้นฮึบย่อเยอะๆโดดขึ้นมาใครโดดสูงๆได้ยิ่งดีนะครับพยายามโดดสูงๆไว้ด้วย ฝึกสปริงข้อเท้า ฮึบ ฮึบ10วิครับสามเณร นิดเดียว ฮึบ ฮึบ3 2 1โอเค มาพัก30วิเหมือนเดิม ขออนุญาตใช้เสื่อโยคะเหมือนเดิมนะครับ ท่าต่อไปเป็นท่า push up นะครับ เหมือนเดิมผมจะทำให้ดูเป็นท่า knee push up นะครับหรือว่าวางเข่าแล้วก็วิดพื้นไปด้วยนะครับ อึ๊บมา พร้อมแล้วเซตท่ารอเลย10วิ มา3 2 1ไปครับมาฮึบ ขึ้น จังหวะขึ้นหายใจออก ออก เข้า ออกโอเคนะครับ5 4 3 2 1โอเค มาครับต่อไปเป็นท่า shoulder tap นะครับ วางมืออยู่ในท่าเตรียม วิดพื้นนะครับแล้วก็ แตะหัวไหล่ด้านตรงข้ามนะครับโอเค มาระหว่างนี้หายใจลึกๆแกว่งแขนจะได้ไม่เมื่อยนะครับสามเณร มาครับ10วินิดเดียว ใกล้จบเซตที่2แล้วครับ มาเตรียมตัว3 2 1ไปครับมา ฮึบ ลงขึ้น ลง ไปครับ ฮึบ10วิ5 4 3 2 1โอเค ครับต่อไปกลับมาสู่ หน้าท้องของเรากันเหมือนเดิม ท่าครันช์นะครับนอนหงาย ชันเข่า โอเค ตอนนี้ก็นอนพักสบายๆเลยครับสามเณรชิวๆเลย มา พร้อมแล้วเซตท่าเตรียมตัว3 2 1ไปครับ ฮึบเก็บคางเหมือนเดิม มือลูบจากหน้าขาสู่หัวเข่า ช้าๆเก่งหน้าท้องไว้นะครับไม่ต้องรีบ ฮึบ ฮึบ10 วิ ฮึบ ฮึบ5 4 3 2 1โอเค มาครับต่อไปเป็นท่า side plank เหมือนเดิมครับเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ มือเท้าพื้นไว้นะครับ ยืดขาไปตัวตั้งตรงแล้วดันตัวขึ้นมานะครับ โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จบเซตที่2แล้วต่อไปเซตที่3เซตสุดท้ายแล้ววันนี้ มาพร้อมแล้วเตรียมตัวเซตท่า3 2 1ยกตัวขึ้นมาฮึบ มือเท้าเอวเหมือนเดิมเกร็งหน้าท้องช่วยนะครับเล่นหน้าท้องด้านข้าง หายใจลึกๆมาครับ10วิ5 4 3 2 1โอเค ต่อไปครับด้านนี้มา พัก30วิก่อนเหมือนเดิม เชือกระหว่างนี้สามารถยืดขายืดแขนไปด้วยได้นะครับ ปึ๊บ โอเคมาครับเตรียมตัวเซตท่า นิดเดียวนิดเดียวท่าสุดท้ายเซตที่2มาครับ3 2 1มายกตัวขึ้นมามือเท้าเอวเหมือนเดิม เก่งหน้าท้องไว้ หายใจลึกๆเหมือนเดิมนะครับ มา10วิ นิดเดียวนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว5 4 3 2 1โอเค จบแล้วสำหรับเซตที่2ต่อไปเซตสุดท้ายเซตที่3นะครับเป็นไงบ้างเหนื่อยหรือยัง ใครยังไม่เหนื่อยนะครับ ตอน squat หรือว่า leg lunge พยายามย่อเยอะๆเกร็งหน้าท้องเกร็งต้นขาย่อลงไปเยอะๆช้าๆไม่ต้องรีบเน้นโฟกัสกล้ามเนื้อเอานะครับ ครับใครที่ ยังทำไม่เหนื่อยอีกข้อหนึ่งคืออาจจะทำไม่เต็มที่นะครับเวลาให้ย่อลงอาจจะลงแค่นี้ ลงขึ้นลงขึ้นแค่นี้แบบนี้ไม่ได้อะไรนะพยายาม ย่อลงเยอะๆโดดขึ้นเชิดหน้าอก หลังตรงปึ๊บ โอเคนะมา ท่าแรก side lunge มา เตรียมตัว3 2 1ทำให้เต็มที่ครับมา ฮึบ มา ฮึบ ไปเซตสุดท้ายแล้วมา ฮึบ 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 ฮึบมา ฮึบมา ทำได้ทำได้สามเณรทำได้มา สู้ๆ5 4 3 2 1โอเค ท่าต่อไป squat jump ท่านี้ย่อเยอะๆโดดสูงๆนะครับโอเค ย่อลงโดดขึ้นลงขึ้น พยายามโดดให้หัว ใกล้ฝ้าไปเลยนะครับสามเณรโดดสูงๆเข้าไว้ โอเค มาเตรียมตัวเซตท่า3 2 1มาครับฮึบ โดด โดด ฮึบ นิดเดียว5 4 3 2 1ฮึบโอเค ต่อไป push up นะครับหรือว่าวิดพื้นของเรานั่นเอง ฮึบฮึบฮึบ มาครับ พักหายใจหายใจลึกๆ โอเค พร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไป ฮึบ ขึ้น ขึ้น ลงขึ้น ขึ้นยาวไปครับสามเณร นิดเดียวนิดเดียว5 4 3 2 1โอเค มาต่อไป shoulder tap shoulder tap โอเคระหว่างนี้หายใจลึกๆครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จบแล้วนะครับ อีก3ท่าก็จบแล้วครับสามเณรนิดเดียว โอเค มา10วิเซตท่ารอเลย ฮึบ5 4 3 2 1มาครับ ฮึบ ลงขึ้น ลง ฮึบ นิดเดียวนิดเดียว 5 4 3 2 1โอเค มาอีก2ท่านิดเดียว ต่อไป ครันช์นอนหงายชันเข่า มานอนหายใจลึกๆเหมือนเดิม นอนสบายๆครับ มาเตรียมตัว3 2 1ไป ฮึบ ลง ขึ้น ลง ลงฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ10 วิ5 4 3 2 1โอเค มาเดินทางมาถึงท่าอะไรท่าสุดท้ายจำได้ไหม ท่าอะไรท่าอะไร side plank นะครับ side plank หน้าท้องด้านข้างนะครับโอเค มา เตรียมตัว อีกซ้ายขวาเสร็จแล้วครับวันนี้ ง่ายๆสบายๆได้กล้ามด้วยนะครับ โอเคมาเตรียมตัว3 2 1ฮึบยกตัวขึ้นมามือเท้าเอวเหมือนเดิม30 วิแป๊บเดียวสามเณร หายใจลึกๆนะครับ เก่งหน้าท้อง10 วินิดเดียวนิดเดียวอย่าเพิ่งหล่นนะอย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นยกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมา5 4 3 2 1โอเคหล่นได้มาอีกข้างหนึ่งด้านนี้ ปึ๊บ มาเซตท่ารอเลย นิดเดียวนิดเดียวข้างสุดท้ายท่าสุดท้ายนะครับ ปึ๊บมา10 วิหายใจเข้าลึกๆสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว มา3 2 1ยกตัว ฮึบ เก่งหน้าท้อง สามเณรคนไหนจะหล่นนะคนข้างๆให้กำลังใจเพื่อนด้วยอย่าหล่นอย่าหล่น นิดเดียวนิดเดียวยกตัวขึ้นมา 10 วินิดเดียวอย่านะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ5 4 3 2 1โอเค ครับสำหรับ Body Weight วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการ stretching หรือว่าการยืดเหยียดของเรานั่นเอง โอเคมาพักหายใจลึกๆชูแขนขึ้นครับปรับการหายใจก่อนหายใจเข้าลึกๆออก เข้าลึกๆหายใจออก โอเคนะโอเคขึ้นยัง อีกทีนึง โอเคครับต่อไปยืดขามาข้างหน้าสองข้างแบบนี้ เพื่อก้มไปแตะปลายเท้า ก้มไว้10 วิมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ ต่อไปครับเอาขาไปด้านนี้ข้างหนึ่งผูกมาข้างหนึ่งก้มลงไปแตะปึ๊บมืออีกข้างหนึ่งอ้อมมายืดสี่ข้างด้วยนะครับที่เราเล่นท้องข้างไปนั่นเอง ปึ๊บ มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเปลี่ยนข้างครับมา ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคฝ่าเท้าประกบกันต่อไป ปึ๊บ มือจับปลายเท้าดึงเข้าหาลำตัวก้มลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปยืดขามาครับพับขาข้างนี้ไปด้านหลังครับแบบนี้ มือข้างอีกข้างหนึ่งครับข้างตรงข้ามกันวางศอกลงครับยืดหน้าขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเปลี่ยนข้างครับสามเณรปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ ต่อไปให้สามเณรนะครับ ชันเข่าขึ้นมาแบบนี้ ขาข้างหนึ่งพาดไปอีกข้างหนึ่งแบบนี้แล้วขยับเข้ามาหาลำตัวมือดันพื้นด้านหลังไว้นะครับให้หน้าอกกับหน้าแข้งนะครับติดกันให้มากที่สุดมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างครับฮึบ ลึบมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ต่อไป ให้สามเณรนะครับ ตั้งท่าแบบนี้แขนสองข้างวางลงบนพื้นนะครับ ยืดตัวออกไปวางเข่ากับหน้าแข้งลงติดพื้นนะครับ ทิ้งสะโพกลงพื้นนะครับ เชิดอกขึ้นมา เงยหน้ามองเพดาน ยืดท้องด้านหน้าครับ ถ้ารู้สึกตึงไม่พอให้ขยับมือเข้ามา แล้วกดสะโพกลง ปึ๊บยืดหน้าท้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ กลับมานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิม ยืดแขนมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกข้างหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับสำหรับ Body Weight วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าสามเณรจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะไม่มากก็น้อย ขอให้สามเณรมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วนำท่าเหล่านี้ไปฝึกต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายสามเณร